สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับเดี๋ยวผมแฟ้มทีวีครับอุ้ยทำไมแหลกวะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปรุงยา ไม่ใช่ดิเราอยู่ในแมปปรุงยานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปรุงยา part สองครับ เอ่อวันนี้ปรุงยาอะไรดี อืมใส่หู และก็ อ่ะขายยีราฟ ใส่หูอีกเจ็ดอันหนึ่ง เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้นะครับตรงสมุด เขาก็ไม่ติด หก เจ็ด อ่ะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับว่า ว่ายานี้เป็นไงครับ ปึ๊บ กินเข้าไปเลย เอออะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเหมือนยาเดิมเลยโอ้ยาเดิมนี่หว่าทิ้งทิ้งทิ้ง โอ้กลับไปเลย อืมงั้นผมทำยา speed ก่อนแล้วกัน ใช้ ขายนะพอแล้วก็ได้ครับตามใจท่านผู้ชม ปึ๊บ ปรุงได้กี่ชิ้นแล้วเนี่ยห้าชิ้น หก เจ็ด ยาใครอ่ะก็ออกไปแล้ว แปด เก้า สิบ ผมจะดูว่าบอสเกิดตอนไหนนะครับ ดิ ทำอะไรกันวะ ฟื้นลืน อืม อีกสิบห้าทีบอสเกิด บื้อ แป๊บนะครับผมขอกลับมาชึบ ทำยาอะไรดี อืม เอานกไป พริก ปลา สมอง แซนด์วิช เอ่อ ใส่หูอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ ยาอะไรเนี่ยกินเข้าไปก่อน ปึ๊บอาจจะ ฮะฮะ ฮะฮะยาอะไรเนี่ยเฮ้ยยาอะไรเนี่ย เอือขอขอรีกัน ชึบ เอากลับบ้าน รียาทิ้ง อ่าใส่อะไรดี ขอคิดก่อน อืมใส่ระเบิด นก หู แล้วก็ระเบิด ชืบ นกบินได้ <laughs> นกบินได้ ระเบิดบินได้ย่า <laughs> ระเบิดบินได้ อะทำไมระเบิดวะเออ อะไรเนี่ย เอากันเอากัน เลือกออกดิรีทิ้งรีทิ้ง ใส่แซนด์วิช นางฟ้า หู เอ้ยไม่ใช่ทิ้งระเบิดไปใส่ถั่ว ใส่ปลา แล้วก็ใส่พริก ใส่แมงมุม แล้วก็สมอง มาเลย กินเข้าไปเลยวู้ อะ เมื่อกี้เสียงอะไรเมื่อกี้ ฮะ อะ อะเจ แล้วเมื่อกี้อะเจอือหือ ตรวจออกมาเลยเหรอ <laughs> อืม อะ เป็นยาใครเนี่ย เรากินดีกว่าไม่ใช่น้ำยานี่หว่า โอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบโลบัคไม่เติม อืม เดี๋ยวพันไม่ใช่พันหน้าดิ อ่าใส่อะไรดี อ่ะใส่มั่วเลยแล้วกันเอากดผิดกดผิด มันจะใส่มันจะลองใส่ทุกอย่างนะครับ ชึบ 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 จะเป็นไงวะ ชึบ กินเข้าไปเลยน้ำยาสีแดงใช่ด้วยเออ อะไรเนี่ย มันคืออะไร ว้า มันคืออะไรเนี่ยว้า เอะ กลับแป๊บ เออ เนี่ย เข้าหูไม่หัวแล้วเขาไปทำไมฮะอะไรเนี่ยอู้น้ำยาบินแก้ว เอะ เงียบ เดี๋ยววันเดี๋ยวพันผมจะสอนไปเอาพริกแบบเผื่อใครไม่รู้นะครับและซอมบี้มันทำอะไรตรงนี้เนี่ย อันดับแรกต้องทำยาบินกันนะครับยาบินแบบว่ายครับใส่ นกระเบิด แมงมุม ปลา ไม่รู้จะใช่ปะนะ ผมก็จำสูตรไม่ค่อยได้ กินเข้าไปเลย อ่ะใช่จริงด้วย เดี๋ยวผมไปกินก่อนอู้ <laughs> เอาทิ้งอะไรเพียบเลยเนี่ย อ่ะทำไมลงไม่ได้ เอาไงไงได้ได้ได้ นี่มาถึงตรงนี้ก็กดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้สีแดงๆตัว อาร์ ขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็หยิบพริก แล้วก็กดกระบาตัวกระบาตัวทีขึ้นก่อนครับปิ๊บนี่ไงได้แล้วครับ เดี๋ยวเอาให้คนที่ไม่มีก่อนนะคะ จึ๊บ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 นี่ไงคนนี้ไม่มี อาจจะคนที่ขโมยพริก เฮ้ยระวังขโมยพริกนะครับ โอ้ ทำอะไรต่อดี เอ่ม ใส่หู ใส่ขายีราฟ ปึ๊บกินเข้าไปเลยยาอะไรวะโอ้โหตัวขี้ก่อนไม่ใช่ขี้ โอ้ เฮ้ยบังคับได้เฉย บังคับได้เฉย พออยู่แล้วก็เป็นแบบนี้โอเค อะไรเนี่ย กลับบ้านแล้วก็คิว กลับบ้าน กระโดดออกสิ ใส่นี่ต่อ เฮ้ยทำไมมีอะไรเนี่ยกินกันยังไม่เคยทำ โอ้ โห โอ้ ปลาบึก กลับบ้านแป๊บ จิ๊ดจิ๊ดกระโดดกระโดดกระโดด เอ้ย สวัสดีชัมบี้ เดี๋ยวผมจะทำยานางเงือกก่อนนะครับดีก่อน ใส่แฟรี่ แล้วก็ใส่ปลา กดสปอยมาเลยกินเข้าไป เงียบไงนี่ไงยานางเงือก นางเงือกนางเงือก ไปเลยไปเลย วู้ เราจะ what เฮ้ยน้ำยาสีเขียวนี่อะไรเนี่ย นี่เข้าไปเลย เอ๊ะ อันนี้คือ น้ำยาอึ อาจจะ บ้านเขาเนี่ยว่าให้ อะไรเนี่ย กินเข้าไป ว้า เอออึก้อนใหญ่ อาจจะโอเค มาต่อกันเลย ลีลี อืมคลิปนี้ผมอาจจะไม่ตัดต่อไม่ได้ตัดต่อนะครับ เอ่อใส่อะไรดีใส่หู หูยักษ์หูยักษ์ ใส่ระเบิด มันเป็นยานู่นครับ ผมจะใส่ นี่เข้าไปด้วยนก แล้วก็ขายีราฟ แล้วก็สปอยมาเลย กินเข้าไปเฮ้ยโรบัก <laughs> เฮ้ยขอโรบักนะครับ โรบัก เดี๋ยวผมขอไปดูบล็อกกันนะกัน อย่าวิ่งเร็ว ถ้าพูดอะไรเนี่ยเขาอ่านอังกฤษไม่ออกนะครับ ชึบ Robux เหรอ นี่เนี่ย ใส่ Robux ไป spawn ตรงนั้นเลย เออครับ ว่าอยู่ขาหายไปไหน ต้องการพริกเหรอ อ่ะ ปลาเหรอ เขาต้องการอะไรอ่ะ ฮะบอกมา ต้องการอะไร งั้นช่างเถอะ ขอรีทิ้งกัน ปรุงยาวิ่งเร็วใหม่กัน อ่ะเขาได้พี่แล้วก็ไปเลย วางไว้ได้นะเพื่อน วางไม่ได้ ชึบ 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 วางได้วะ วางไม่ได้ ขาดนี่กับนี่ โอเค อืม เอ้า มีถั่วอีกแล้วตรงนี้ เก็บ ไม่ไม่ใช่ถั่วนี่ น้ำแข็งร้อยห้าสิบ Robux ว่ายน้ำว่าย โอ้ย ผมกูติดขัดครับ อีกหกนาที ตืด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 ยืนยืดตืดตืดตืดอะเจอ อะไรเนี่ย อะอะ อู้ งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย